เล่าต่อเนาะเรื่องที่ว่าทำกินตัวผลิตภัณฑ์โอเมก้า3เนี่ยแล้วพอกินได้แล้วตัวเองรู้สึกดีก็เลยแนะนำบอกต่อ น้องๆเพื่อนฝูงเรานี่แหละแล้วก็ เขาก็โอเคตอบรับกลับมาเนาะด้วยเนี่ยน้องที่กำลังรับใหม่ๆเนี่ยเขาก็สนใจ ก็บอกธุรกิจด้วยแล้วก็ดูแลร่างกายด้วยนี่แหละ จ้ะเลยเป็นที่มาของการต้องแบบเหมือนกับเราทำงานใหม่ๆอ่ะเนาะมันก็ต้องเรียนรู้กับการทำงานไปด้วยว่า ระบบ คือระบบมันเป็นออนไลน์ไงเราคนขายก็อยู่ฝั่งอันเนี้ย101แล้วคนซื้อก็อยู่นู่นเลยสมุทรปราการแล้ว บริษัทที่ส่งสินค้าก็อยู่ในกรุงเทพอะไรเงี้ยซึ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องใหม่หมด ทั้งคนซื้อแต่คนขายก็เนาะนั่นแหละก็เลยต้องปรับตัวต้องเรียนรู้ไปด้วยกัน ด้วยความที่แบบ ปกติก็เคยขายกันแต่ตัวต่อตัวเนาะเคยแต่ ซื้อมาขายไปเจอหน้าแล้วก็โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยก็มีสินค้าก็ส่งให้กันเลยมือต่อมือยื่นคือเงินมาของไปอะไรอย่างเงี้ย จ้ะถึงจะเป็นในระบบก็เหอะแต่มันก็ยังเป็นแบบนั้นไงสมัยก่อนอะซึ่งพอมาสมัยเนี้ย มันจะต้องมาขายในมือถือในออนไลน์ ก็ เนี่ยวิธีที่เราจะต้องปรับตัวกันก็คือแบบนี้ ซึ่ง ตอนที่เขาโอนเงินมาหรืออะไรเนี้ยก็คือต้องใช้ความไว้วางใจกันอยู่ระดับหนึ่งพอสมควรเนาะแล้วช่วงจังหวะที่ของยังไม่ถึง เราก็ต้องคอยแบบว่า ประคองใจกันอยู่อีกทีนึงว่าเนี่ยโอนเงินมาแล้วนะสินค้าก็รอให้ บริษัทจัดส่งให้อยู่อะไรประมาณเนี้ย เราเป็นที่มาคือเป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันอะทั้งเขาทั้งเรานี่แหละ เพราะว่า จากเราไปแนะนำน้องเขาเนาะก็บอกว่า กินดีอย่างตัวพี่เองเนี่ยกินแล้วดีอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะแนะนำแล้วสามารถที่จะบอกต่อมีรายได้เกิดขึ้นมาด้วยเพราะน้องเขายังทำงานที่บริษัท รู้จักกันเป็น10 ปีแล้วล่ะจ้ะก็ เขารับโอกาสไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าก็กินเยอะพวกสมุนไพรบำรุงร่างกายอะไรพวกเนี้ยแต่ว่ากินแล้วไม่ได้เงินคืนเราก็เลยบอกว่ากินสมุนไพรตัวเนี้ยโอเมก้าจากบริษัท Rich129เนี่ยสามารถได้เงินคืนนะ ถ้าสมมุติว่า เราหาคนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไปชวนคนก็ยังไม่เอาก็คือญาติพี่น้องเราเองนั่นแหละก่อนสามีลูกอะไรก็ว่าไปบอกเขาให้เอามาใส่ข้างนึงเพราะอีกข้างนึงเราก็หาคนต่อของเราอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยแต่ด้วยระบบเขาก็คือบอกว่าเซตคะแนนไว้ให้ด้วย นั่นแหละเลยเป็นที่มาของได้เปิดใจมาทำเนาะทีแรกตัวเองก็คิดว่าจะซื้อมารักษาสุขภาพตัวเองเฉยๆแต่เห็นบอกว่าพอแบบ รู้ว่ามันมีรายได้กลับคืนมาอย่างเงี้ยเราก็อ้าวสุขภาพดีแล้ว บอกคนอื่นก็ไม่ได้เสียหายนั่นแหละค่ะเลยเป็นการที่มาของการได้บอกต่อสินค้าเนาะนั่นแหละช่วงจังหวะนี้ต่างคนก็ต้องต่างปรับตัวว่า สินค้าบริษัทก็กำลังจัดส่ง ต้องค่อย <laughs> คอยประคองใจกันนะว่า มันเขาเรียกอะไร ต้อง คือจ่ายเงินแล้วเนาะคนก็เลยอยากได้ของนั่นแหละ แล้วก็เข้าใจ อ่ะแล้วก็ สิ่งที่ทำก็คือแบบส่งลิงก์ส่ง เนี่ยพวกความรู้อะไรพวกนี้ในโค้ดในห้องไลน์เนาะบางคนผู้แนะนำเนี่ยเขาก็จะ เชิญเราเข้าไปในห้องเรียนรู้เพื่อที่จะ คือจริงๆการทำงานมันก็ต้องเรียนรู้แหละคนที่สำเร็จมีอย่างเงี้ยพอเราเพิ่งเริ่มทำเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้ใหม่หมดจ้ะไม่ว่าเราจะเคยทำที่ไหนอะไรยังไงมาก็แล้วแต่เนี่ย คือสรุปแล้วก็คือต้องวางแล้วก็เข้าไปเก็บความรู้ใหม่ๆหมดเลยเพราะ ที่ใหม่ก็ความรู้ใหม่ นั่นแหละค่ะเลยเป็นที่มาของการได้ เข้าไปเรียนรู้เนาะแล้วก็ส่งลิงก์ส่งอะไรไปเนี้ยไปให้น้องๆเขาเข้าด้วยแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาจะเข้าไม่เข้าอันนี้ก็อยู่ที่เขาแล้วไม่ได้อยู่ที่เราหน้าที่เราก็คือส่งแต่ส่วนมากน้องเขาเปิดใจเขาก็เข้าแหละถ้าเขาแบบอยากจะมีความรู้อยากจะมีรายได้ก็บอกเขาว่า ไม่สามารถที่จะไอ้นี่ได้นอกจากตัวเราเองจ้ะที่ เมื่อก่อนอะก่อนที่จะเริ่มเปิดส่งไลน์เนี่ย ก็ส่งลิงก์เนาะก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่หรอกมันมีอยู่วันหนึ่ง เพื่อน คนที่รู้จักกันนี่แหละ นานแล้วรู้จักกันเขาก็คือจริงๆแล้วคนทำเครือข่ายก็รู้จักกันในวงเนี้ยเขาก็บอกว่า มีทีมเขาส่งมาให้ เขาก็เลยเข้าไปฟังอะไรประมาณเนี้ยเข้าไปแล้วไปเจอกันในห้องนะเขาก็เลยบอกว่าอ่ะพี่วันด้วยเหรออะไรประมาณนี้เขาก็เลยโทรมานั่นแหละค่ะเลยเป็นเหตุผลอย่างหนึ่งว่าทำไมถึงส่ง ซึ่งบางทีเราส่งไปเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจังหวะของคนน่ะ เพื่อนเราที่เขาว่างตอนไหนยังไงอยู่เนี่ยถ้ามีโอกาสเขาได้ไปฟังเขาก็จะมีคือด้วยความที่มีประสบการณ์เนาะมีความรู้ตรงอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะ เห็นเป็นโอกาสนะสำหรับตัวเองคือเห็นเป็นโอกาสก็คือ ประทับใจจริงๆเลยก็คือสินค้านี่แหละ สินค้าที่กินเนาะอันนี้ก็คือตัว เนี่ย ตอนนี้กินตัวนี้อยู่อานาอินคาออยเทอร์ปินเพราะว่า หมดตัวแรกไปแล้ว แล้วกับ softgel ด้วยอะไรด้วยไงก็เอาตัวนี้มากินต่อ มันก็จะเป็นแบบ มันๆ <laughs> เป็นสารสกัดอะผลิตจาก น้ำมันอะไรดาวอินคา เราก็ไม่ค่อยมีความรู้อะไรเยอะๆหรอกเนาะก็ฟังใน YouTube ในอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่ามันเป็นประโยชน์กับร่างกายก็เลย ซื้อมากินเพื่อที่จะเอาไว้บำรุงร่างกายตัวเราเองนี่แหละ แล้ว พอมันดีอย่างเงี้ย เราก็อยากจะบอกต่อไป มันเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วย เนาะกินดีบอกต่อ ก่อเกิดรายได้ ก็เลยเป็นที่มาของการได้มาบอกต่อแบ่งปันค่ะ โอเค ถ้าใครสนใจยังไงก็ add ไลน์มานะ เดี๋ยวเขามีห้องไลน์ <laughs> ห้องอะไรให้เรียนรู้ โอเค จ้า